เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย เนี่ยมาแล้วเนี่ยโอ้ย52 บาทแกะเลยไม่ใช่เฮ้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ยจากกัมมันแกะดูเลยครับผม มันคงต้องมีทางที่ดีกว่านี้ใช่ไหม เอ้าอี มันมีเชือกอยู่ตรงนี้อยู่ครับ ค่อยๆแกะนะค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ เฮ้ย กรรไกรอยู่ไหนวะ ได้กรรไกรมาทันทีครับ ตัดมา จะได้รู้กันสักทีว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ เปิดมาแล้วครับเห็นแล้วครับผม โอ้โหจังหวะนี้นะครับต้องเอาตีนขึ้นมาเหยียบเลยทีเดียวเชียวนะครับผมกันหงายเงิบนะครับผม หงายเงิบ โอ้ยยากเย็นยากเย็นเห็นใจเหลือเกิน โอ้โห เป็นไรครับเนี่ยโอ้โห อ้าวไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่อยู่นี่แล้วโอ้มาแล้วครับผมจอยครับ โอ้แต่ว่าปุ่มมันก็เยอะเหมือนกันนะจอยนี้ ดูครับ กูไม่ได้เล่นอะไรหรอกของจอยวันนี้ ไม่ใช่ แม่งไม่มีใครรับมุกกูเลยเว้ยอ่ะเปิดมาเลยครับผม ขออนุญาตแกะครับแป๊บนึง มาแล้วครับผมนี่แหละสิ่งที่อยากจะโชว์นะครับผมนี่ก็คือ Neolution E-sport Gaming Controller นะครับชื่อรุ่นว่า Xcaliber นะครับผมเพิ่งสั่งจากทางกัมมาเลยครับผมวันนี้มาแบบ Unbox เลยนะไม่ได้มา Review เหมือนเดิมแล้วนะครับผม มันดูยังไงไม่รู้วะทั้งนั้น เพลง Review ขึ้น เพลง Review ขึ้นแล้วโอเคนะครับผมเราจะมา Review ดูหน้าตาของ packaging กันเลยครับผม แพ็กเกจก็เป็นกล่องแบบ สี่เหลี่ยมนะครับผมก็ไม่มีใครใส่กล่องแบบสามเหลี่ยมมาแน่นอนแบบทุยนะครับผมในหน้าตาของ packaging ก็จะประมาณนี้นะผมก็จะบอกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมี สามารถไหนล่ะ ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ปรับก่อนนี่เป็นซอฟต์แวร์ CD สามารถรองรับได้ทั้ง Xbox แล้วก็ Xbox 360 แล้วก็ Windows นะครับผม นี่ก็เป็นการออกแบบไม่ใช่การออกแบบนี่ก็คือผู้ใช้นะครับผม Let Xcaliber be your inspiration by Neolution E-sport M Fury Lost นะครับผมเป็น ทีมชาตินะครับผมที่ไปได้แชมป์ที่เกาหลีถ้าจะไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับโอ้โห มีระบบ Dual ด้วยครับ Dual อะไรเนี่ย Dual Vibration นะครับผม แล้วเป็น USB ด้วยนะเนี่ย โอเค นะครับ ข้างใต้ก็ไม่ได้เขียนบอกอะไรมากมายนะครับผม นี่เงื่อนไขการรับประกันของ Neolution นะครับผมต้องมีกล่องไปยืนยันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดหน้าตาของมันเลยกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับ หลังจากที่เอาออกมาแล้วนะครับผม หน้าตาของจอย Xbox ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ ก็จะมีสกรีนว่า Neolution E-sport ไว้ตรงนี้นะครับผม นะครับ โอ้โห มันเจ๋งมากเลยนะ ผมว่า ผมไม่เคยจับจอย Xbox เลยสักครั้งนะ แล้วก็ซื้อมาครั้งแรกเลย นี่ครับผม ปกติผมจะใช้จอยตัวนั้นครับ สีขาว เห็นไหม เดี๋ยวปรับโฟกัสแป๊บ ตัวนั้นสีขาวนะครับผม นี่มาวันนี้ได้มาเล่นแบบ Xbox แบบ ราคาไม่แพงมากนะครับผม นะครับ ตรงปุ่ม L L1 L2 นะครับผม L1 R2 แถว <laughs> L1 R2 ถูกไหมวะ L1 R2 L1 RT นะครับผม มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เหมือนของลักษณะของจอย Xbox ทั่วไปนะครับผม นี่ครับ ดูการเชื่อมต่อครับ การเชื่อมต่อเป็น USB นะครับผมก็ได้บอกแล้วว่าเป็น USB นะครับผม USB แบบธรรมดานะครับผม ด้านหลังนะครับผม มาแนว Unbox เลยวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะครับสำหรับ นี้น่าจะเป็นปุ่ม เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้นะครับ ภาษาจอยนะครับผม ครับ ตรง X Y B A นะครับผม หรือปุ่มไอ้ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นลักษณะแบบ Xbox เลยนะครับผม ตรงนี้เขียนว่า Imagine is your นะครับ ก็คือจินตนาการเริ่มที่คุณนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับ ตรงของ Xbox จริงๆ จะเป็นสีเขียวใช่ไหม ตรงนี้เป็นปุ่ม Start กับปุ่ม Select นะครับ ขออภัยนะ ไม่ได้โฟกัสนะ ผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้ นะครับ ก็จะมีแผ่น CD นะครับ เป็น mini disc นะครับผม mini disc ของ Xcaliber นะครับ เป็น driver นะครับผม ไม่รู้ว่ามันถ้าทำหายแล้วมันจะมีให้โหลดหรือเปล่า น่าจะเป็น driver ที่เกี่ยวข้องกับของ Xcaliber นะครับผม ตอนนี้รูปตรงที่ value ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ราคาประมาณ 690 650 บาทนะครับผม ซื้อผมสั่งจากกัมนะครับผม www.gum.in.gh นะครับผม โชว์หน่อย โชว์หน่อยไหนนะพลิกกล่อง ทำกล่องเขาสเละเลยนะครับผม นี่ครับ ส่งเร็วเหมือนกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทางกัมมากเลยนะครับผม แล้วก็ทางข้อมูลที่ผมมาพูดมาวันนี้นะครับผม ผมเห็นมันเปิดให้จองวันแรกผมก็สั่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเลยครับกับเกม FIFA Online ครับผม โอเคครับ จัดไปวัยรุ่น เอาละครับ วันนี้ก็มา Review จอย Xcaliber นะครับผมกับเกม FIFA Online 3 นะครับผม โอเค กดเริ่มเกมไปเลยครับผม ทีมผม Leicester City นะครับ เจอกับ Arsenal โอเคครับ มาครับผม10 นาทีนี้นะครับผม ว่าจอยตัวนี้จะช่วยผมยิงได้กี่ลูกนะครับผม
นำทุกท่านมายังเกมมันสุดระทึกใจแบบนี้นะครับคุณวิศักดิ์ครับ
มันอยู่ที่ความสามารถของตัวเองเปล่าวะ มาครับผม
มีผมไปสอนทุ่งยาบรรยายครับ
ไปเบาๆเล่นกับบอทอยู่นะครับผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลนะครับ
มาไปช้า
ผมกำลังเฝ้ารอดูอยู่
โรนัลโด
ตอตตี้
โอ้
ทั้งคู่นั้นเล่นกันอย่างรู้ใจจริงๆครับ
โดน โรนัลโด
ดิดิเย่ ดร็อกบาพวกเขาขยับเข้าไปบล็อกครับ เกมรับทำได้ดีนะครับแต่ก็ยังแย่งบอลมาไม่ได้เพราะว่าเกมรุกของอีกฝ่ายเซตมาได้ดีผมมองว่าและเขาต้องทำอย่างอดทนด้วย
โอ้โหไม่น่าเลี้ยงเลย
เขาปะทะได้ดีนะครับแต่ว่าบอลก็หลุดไปครับ
โดนปั๊มได้
ซันติกาโซล่า โอซิล
ผม
เร็วมากครับแอชลีโคครับจังหวะเข้าแย่งบอล
มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากที่ใช้จอยแบบกดแบบ
อาดา
มือแบบแทบหงิก
ดิดิเย่ดร็อกบาเขาได้จังหวะลุ้นแล้วนะครับ
เอ้ย มาแล้วด็อกเบอร์
พยายามใช้ได้ครับนั่นแหละครับ
โอ้โหครับโอ้โหเป็นไง
เจ้าบ้านเริ่มได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมครับอีกหนึ่งลูกแล้วนะครับดิดิเย่ดร็อกบาครับ
จังหวะเมื่อกี้ครับผม อารันตุลาน
สร้างความประทับใจในการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษนะครับแม้ว่าสไตล์การเล่นของเขาจะแข็งแกร่งดุดันดูไม่สวยงามนะครับแต่เชื่อว่าจะสร้างความประทับใจกับแฟนๆครับอาร์เซนอลกำลังโดนนำอยู่ครับ
ยังไงครับผม ไม่ดู อ่ะ โอเคนะครับ 1-0 แล้วผมในบ้านเลสเตอร์โดน
ครอปเคแลง
ไล่ยังไล่อยู่
กาโซล่า
ดอกบาว่าไงดอกบา
ผมคิดว่าเขาน่าจะเสียการครองบอลครับกองหลังแต่ว่าเขาไม่เสียนะครับ
โอ้โหโอ้โห ยังเบียดได้อีกนะ
เป็นการเล่นอย่างยอดเยี่ยมครับในแนวรับของทีม
ตัวเธอนะ
โรนัลดินโญ่ ดิดิเย่ดร็อกบา
เรียบร้อยครับ ฟึบ
อัดเข้าไปเต็มๆเลยนะครับไม่มีเสียงนกหวีดครับ
โอ้โหแม่ง เสียจังหวะเลยดันเต้
เข้าปะทะได้ดีครับแม่แต่ว่าบอลหลุดไปครับ
เล่นอะไรกันเนี่ย
คนเข้าปะทะนั้นเข้าปะทะได้ดีครับแต่ว่าเก็บบอลเล่นไม่ได้
โอ้ย ไหนโอ้โห
สู้กันทุกบอลเลยนะครับทุกจังหวะแต่ว่ากองหลังครับได้บอล
ทำเหี้ยอะไรกัน มาครับผมจ่ายบอลมาที่กลาง
อาร์เซนอลเป็นสโมสรที่มีความภาคภูมิใจเอามากๆเลยนะครับพวกเขาได้สร้างมาตรฐานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมกับระเบียบวินัย
ไปแล้ ว โอ้ยปั่นออกอีก
มาตรฐานในการเล่นแล้วก็ถือว่า
เย็ดแม่
เป็นทีมที่มีผลงานชั้นยอดเยี่ยมเลยนะครับในวงการฟุตบอลอังกฤษ
เมื่อกี้อุตส่าห์เข้าขวาแล้วนะ
ผมคิดว่าพวกเขามีชั้นเชิงในการเล่นสูงมากเลยนะครับ
นักเรียนนะ มา
เอาละครับเข้ามาเผชิญหน้าแล้วตัดบอลได้อ่านเกมดีครับ
โอ้โห
เป็นการป้องกันชั้นยอดครับในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ครับถ้าผ่านไปได้นี่เจอปัญหาแน่นอนครับ
ไหน ดันเต้ มาครับตุลาน
ดิดิเย่ดร็อกบา
ใช้ได้เลยครับผม
แล้วเขาลองเสี่ยงยิงครับแล้วพวกเขาก็ยิงได้ครับ
โอ้โหโรนัลโด เรียบร้อยครับ อาร์เซนอลยังบุกขึ้นมาไม่ได้เลยนะจ๊ะนักเรียนจ๊ะ
เป็น 2-0 ครับ
โอ้โหโรนัลโด จังหวะนี้ครับ รอเลยครับ
ชิลู
มา พี่น้อง
ซานติกาโซล่า
มาดิ คาโซล่าเหรอ เมื่อกี้ สปีดครับ
พ็อกบา
กลับหลังก่อน
โรนัลดินโญ่
มา โอ้โห โอ้ย
ซันติ กาซอล่า
อาบาจิกุ
อเล็กซิสซันเชส ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ คุณวิศักดิ์ครับ
เทสแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับจอย
วิจารณ์เกมนี้ในครึ่งแรกหน่อยครับ
Xcaliber จากทาง Neolution E-sport ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเชียวเลยนะครับผมสำหรับจอยตัวนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งได้จากร้าน www.gum.in.th นะครับผมหรือร้าน Gum นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสั่งนะครับผมก็ส่งแบบ EMS ก็แค่วันเดียวเองครับผมวันนี้ก็แค่วันเดียวก็มาแล้วนะครับผมสำหรับจอยสวยๆอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำเลยครับเป็นอีกจอยหนึ่งครับเอาไว้ไปพิจารณานะครับผมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับผมเชื่อใจตัวเองดีที่สุดนะครับผม <laughs> แค่เอาของผมนะครับไปประกอบในการตัดสินใจก็พอนะครับผมโอเคครับผม สำหรับการ Review ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับสำหรับchannel ของเราครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย